ในส่วนของงานการคณะสงฆ์เนาะเราก็เป็นห่วงเป็นใยว่าการที่ต่างชาติเข้ามาอยู่กับบ้านเราส่วนหนึ่งก็ต้องดูความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อความถูกต้องในการระบบการ
ครับก็อยากให้มีความคงเส้นคงวาไปยาวนานท่านพระครู เพราะว่าท่านพระครูก็เกริ่นมาแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงง่ายเหลือเกิน แล้วการเปลี่ยนแบบนี้มันเปลี่ยนแบบพลิกหน้ามือหลังมือกลับไปกลับมาตลอด มันไม่ใช่การต่อยอดให้ดี
ระเบียบวินัยปั๊บมันก็จะเป็นประเด็นปัญหาว่ากลางสุรินทร์เราเองก็เป็นทั้งผู้พิพากษาก็มี
ครับ ครับ
เป็นทั้งนายตำรวจนายทหารก็มีเยอะนะฮะที่อยู่แล้วฮะ
ครับ คือเส้นทางนี้จะต่อเนื่องไปถึง มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วย
ก็แล้วแต่ฮะในปัจจุบัน
ครับ
ก็เพื่อจบเปลี่ยนใช้เวลาว่างเนี่ย ตามที่ศึกษาดูงานหลายๆประเทศเข้ามาในเกี่ยวข้องเนี่ย ประเทศเรามีส่วนด้อยเรื่องหนึ่งก็คือระเบียบวินัย มหาวิทยาลัยราชภัฏก็ดีมหาวิทยาลัยราชมงคลก็ดีในส่วนของ โรงเรียนใหญ่ๆสิรินธรสวควีรวัฒน์เนี่ยตอนนี้พุทธองค์เปรียบเทียบว่า
ครับ
คนที่เรียนรู้วิชาอย่างเดียวโดยไม่ลงมือปฏิบัติไม่ต่างอะไรกับคนเลี้ยงโค
ครับ
คนเลี้ยงโคไม่ได้ดื่มนมโคย่อมไม่รู้รสแห่งนมโค
ครับ
แต่ถ้ารู้แล้วเลี้ยงโคด้วยดื่มนมโคด้วยก็คือได้รู้
ครบทุกอย่าง
ต้องปฏิบัติด้วยจึงจะเกิดประโยชน์
เพราะฉะนั้นคำว่า ภาวนาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนทุกคนควรจะลงมือปฏิบัติด้วย เราควรจะนำมาขับเน้นให้มีความสำคัญแล้วก็ชัดเจนเข้มข้นขึ้นมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
มีเป็นไปได้เพราะตอนนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเองได้ทำข้อตกลงกับมีความสุขในการเรียนการสอนแล้วลูกหลานจะเรียนสอนยังไง
อะไรจะเกิดขึ้นกับ
อะไรจะเกิดขึ้นกับเด็กนะฮะมันก็เป็นธรรมชาติของเด็กอย่างเนี้ยก็เลยอยากจะฝากว่าวางกรอบพิมพ์เขียว
เด็ก ครับ
พัฒนาประเทศให้มีทิศทาง
กิจธำรงนะครับผมวราวุฒิ รัศสุนแล้วก็ท่านพระครูเนี่ยถึงเวลาลาท่านฟังแล้วนะครับขอบพระคุณท่านพระครูมากเลยครับวันนี้สวัสดีครับท่านฟังครับ
อ๋อก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมยินดีกับผู้ที่เข้าพรรษาโดยเฉพาะงดเหล้าเข้าพรรษาแต่มาเคยมีคำพูดแบบพูดเล่นๆไว้อย่างหนึ่งว่า ช่วงเข้าพรรษาก็ดื่มไปแต่ออกพรรษา9 เดือนหยุดได้ไหมอย่างเงี้ย แต่ว่าอยากให้ผู้ที่งดแล้วงดให้ตลอดไป แล้วก็สังเกตดูความต่างของร่างกายของเรานะฮะเพราะ บางทีคนอื่นเราบอกยังไงก็ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่หรอก แต่ถ้ารู้ตัวเองรู้ตัวเองว่ามันเป็นยังไงดูความต่างว่าเรางดแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายเราดีขึ้น หรือพูดกันง่ายๆว่า ลูกได้พ่อใหม่อย่างเงี้ย ลูกได้แม่ใหม่ที่มีคุณภาพมากกว่าเก่าถ้าเรามองเห็นความสุขของคนในครอบครัวถ้าเราจะงดตลอดไปก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่า ทำไง3 เดือนเรางดได้ ตัวก็ตัวของเราใจก็ใจของเราถ้าเราจะงดเพื่อลูกเพื่อหลานแก่คนในครอบครัวนี้น่าจะเป็นมงคลนะฮะ น่าจะไปพัฒนากับชีวิตในทางที่ดีขึ้นได้